เรียนท่านผู้บริหาร คณาจารย์ บุคลากร ผู้ปกครองและนิสิตมหาวิทยาลัยบูรพาและประชาชนทุกท่าน ตามที่ได้มีข่าวเกี่ยวกับมหาวิทยาลัยเรื่องการรักษาการของผู้รักษาการแทนอธิการบดี ศาสตราจารย์นายแพทย์สมพลพงษ์ไทย ออกทางสื่อโทรทัศน์ หนังสือพิมพ์ และเว็บไซต์ต่างๆ มหาวิทยาลัยบูรพาขอเรียนให้ท่านทราบดังนี้ 1. ศาสตราจารย์นายแพทย์สมพลพงษ์ไทย ได้เข้าดำรงตำแหน่งผู้รักษาการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยบูรพา ตั้งแต่วันที่ 31 พฤษภาคม 2557 ตามมติที่ประชุมสภามหาวิทยาลัยบูรพา ในการประชุมครั้งพิเศษที่ 1/2557 เมื่อวันที่ 24 พฤษภาคม 2557 ทั้งนี้ตามประกาศสภามหาวิทยาลัยบูรพาที่ 002/2557 ซึ่งเป็นไปอย่างถูกต้องและชอบด้วยกฎหมาย 2. ผู้รักษาการแทนอธิการบดี ผู้บริหารมหาวิทยาลัย และผู้บริหารส่วนงานทุกท่าน ได้บริหารงานตามยุทธศาสตร์ด้วยความทุ่มเท อย่างเต็มที่และต่อเนื่อง ถือประโยชน์มหาวิทยาลัยบูรพาเป็นที่ตั้ง ดังที่ปรากฏตามข่าวสารที่ได้ประชาสัมพันธ์ออกไปอย่างต่อเนื่อง อีกทั้งคณาจารย์และบุคลากรทุกท่าน ก็ได้ให้ความร่วมมือดำเนินงานให้เป็นไปตามแผนที่วางไว้ร่วมกันเป็นอย่างดี ในเร็วๆนี้ จะได้มีการจัดสัมมนาผู้บริหารมหาวิทยาลัยและส่วนงานต่างๆ เพื่อติดตามผลและประเมินผลการปฏิบัติงาน และทบทวนแผนยุทธศาสตร์ของมหาวิทยาลัยร่วมกัน 3. กรณีหากมีการทุจริตคอร์รัปชัน มหาวิทยาลัยต้องมีการตรวจสอบอย่างเคร่งครัดและเอาจริงเอาจัง ซึ่งต้องดำเนินการด้วยความละเอียดรอบคอบ รัดกุม จะเกิดความผิดพลาดใดๆไม่ได้ และขณะนี้มีหน่วยงานภาครัฐที่คอยตรวจสอบอยู่หลายหน่วยงาน เช่น สำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ เป็นต้น โดยมหาวิทยาลัยพร้อมที่จะให้ความร่วมมืออย่างเต็มที่ ไม่มีการปกป้องผู้กระทำความผิดทั้งสิ้น 4. การสรรหาอธิการบดีมหาวิทยาลัย เป็นอำนาจหน้าที่ของสภามหาวิทยาลัยที่บัญญัติไว้ตามกฎหมาย อันไม่อาจก้าวล่วงและไม่ควรแทรกแซง มหาวิทยาลัยเชื่อว่าสภามหาวิทยาลัยได้ใช้ดุลพินิจตามหลักภาวะวิสัย ปราศจากอคติ และนำประโยชน์มหาวิทยาลัยบูรพาเป็นที่ตั้ง ซึ่งน่าจะได้ดำเนินกระบวนการสรรหาให้เสร็จสิ้นในเร็ววัน ส่วนคำสั่งศาลปกครองที่สั่งให้สภามหาวิทยาลัยบูรพา ทำการประชุมและกำหนดวาระการสรรหาอธิการบดีไปก่อนหน้านั้น สภามหาวิทยาลัยได้ดำเนินการตามคำสั่งศาลเรียบร้อยแล้ว ซึ่งต่อมาศาลปกครองสูงสุดได้ยกคำร้องในคดีดังกล่าวแล้วเช่นกัน การที่มีข่าวออกไปก่อนหน้านี้เป็นเพียงความเคลื่อนไหวของกลุ่มบุคคลบางกลุ่ม ที่อาจต้องการโจมตีผู้รักษาการแทนอธิการบดี โดยหวังให้พวกพ้องของตนได้เป็นผู้บริหารมหาวิทยาลัย หรือเป็นกลุ่มบุคคลที่ประสงค์ร้ายต่อมหาวิทยาลัยบูรพา จึงขอวอนให้ทุกท่านพิจารณาก่อนจะเชื่อในข้อมูลข่าวสารที่ได้รับ และร่วมกันปกป้องรักษาชื่อเสียงของมหาวิทยาลัย หากผู้ใดมีข้อเสนอแนะหรือข้อสงสัย ต้องการสอบถามเกี่ยวกับการบริหารงาน ให้ท่านติดต่อมหาวิทยาลัยได้ตลอดเวลา ขอบคุณและสวัสดีปีใหม่ครับ